มามีคะ
จ๋า
ขอยืมจานหน่อยได้ไหมคะ
กระดาน กระดานอะไรลูก
จานค่ะ
จาน เอาเอาเดี๋ยวเออ
ก็เสียไม่ได้แต่มาหุ้ง
มันไม่มีอันนี้นี่นี่นี่ ซื้ออินทผลัมเการัดนั่งกินเคียงคู่เอออุ้ย
ขอบคุณค่ะ
จานกระดานโอ้ยเมียดิ ช้อนด้วยไหมคะ
ค่ะ
ช้อนไหมคะ เว้ย
โอ้
กระดาน
กระดานหนึ่ง
เออไปแล้วลูกสาวว่ามายืมจานมามีว่ากระดานพี่น้องคอยละเมียน้ำเจ้าของ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้อาหารอีหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นข้าวผัดไข่ ใส่เกลือนะคะใส่เกลือนะ ข้าวผัดเกลือว่างั้นนะคะแล้วก็มีกุ้ง นะคะไม่ได้ให้กินเยอะนะคะเดี๋ยวจะท้องจะป่องให้ทำงานให้กินแบบว่ากรุบกริบก่อนนะคะแล้วก็หลังจาก เสร็จงานร้องเพลงคู่กับอ้ายแล้วก็ค่อยจะทำไปให้อีก หนึ่งเมนูนะคะทุกคนตามมาค่ะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก อันนี้ให้หลานนะคะยังไม่ได้ให้เผื่อใครเพราะว่าก่อไฟอยู่
อ๋ออะไร
เอาสั่นไม่ได้ซื้ออีหลาสั่นหูปาก
อันนี้ข้าวผัดเกลือ
เอาตั้งนี่เลยพี่ตู่ขอบคุณมากมากๆค่ะ
ให้หลานกินกรุบกริบก่อนค่ะ
อยากซื้อยูกิอยากซื้อยูกิเปลี่ยนซื้อเลยบ่
อันนี้ลองชิมมือของมันเกลือ ค่ะ อืม
คืออย่างล่ะ
สิซื้อวายูกิเฟิร์สมือจ้อยจะไปเอิญกูวายูกิ
กำลังย่างค่ะ
ขอบคุณพี่ไอเอิญวายูกิ กุ้งตัวใหญ่มากข้าวผัดน่าอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะชิมได้นะเพราะว่ามันผัดใส่เกลือไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่เกลือ
น่าอร่อยเอาไว้ลูกสาวเหรอแม่ปากกายากดอก
บอก โดนบ้านขึ้นแล้ว